วางงาน
อืม ลูกเมียกับที่บ่เอาแล้ว
เออ พี่น้องเอ้ยได้ปลาตะเพียนใหญ่อีกโอ้สาใน หูทอน้ำขอด ปลาตะเพียนตัวใหญ่ใหญ่
มาอีกแล้วคุณอ่ะ อุ้ยอุ้ยมาอีกแล้ว
โอ้ปลาฉลาดใหญ่ไว้เนาะ ฉลาดแย่เลย อยู่ข้างในมีอากาศบ้าน
หายใจบอก
โอ้เฮ้ยปลาอย่างอันนี้ขยงหรือปลาอย่าง
ปลาดุกน้อย
เฮ้ยจับจับไว้จับไว้จับจับมาจับมา เอาไปปล่อย เดี๋ยวลงไปติดตาย จับตีนี่เพิ่น
น้อยปลาดุกน้อย
อืม เลี้ยงไปอ่างไปบ้าน โอ้ แล้วเข้าไปในน้ำเหลือยาบ่หัน
หมดละ
หมดแล้ว
เออ
แล้วป่ามียาบ่
เพียเต็มเลยที่หลังมาซ้อมมากะฟังเทงพุ่นน่ะ
เพิ่นว่าแล้วเว้ย <laughs> น้องเอ้ยไปเบิ่งเด้อป่าทางนั้นเล่นในหูทอนี่ เข้ากันเหลืองละ น้ำขอด โอ้
ป่ามันออกไปเรื่อยแล้ว
โอ้ยหอยจุ๊บก็มีนี่ว่า
ฮะ
หอยจุ๊บหอยขมก็มีนี่ว่านี่
มันน้อย
เออน้อยก็เอาได้ ค่อยๆนั่นเนาะว้าวมีปลากดด้วยนี่ว่า
เอาเอาเถอะปรากฏ
โอ้ยนี่ปลากดทั้งนั้นเลยนี่ว่าเฮ้ย โอ้ เฮ้ยมาจะเสียเอาเฮ้ยก็เพี้ยนพี่เบียดเดียดอยู่พี่ เอาแล้วก็กระสอบนั่นไปยังไงล่ะหัน
จักมนุษย์มาจังไหนบุ
โอ้
อยู่นี่ครับ
พี่น้องเอ้ย ขักแท้ๆ ปรากฏทั้งนั้นนี่ โอ้ซ่ากันสองตัวไอ้ที่
อืม
โอ้ยพอได้อยู่หรอกเว้ย พอได้
ดังแล้วมืออื่นเขาไอ้โรด
ฮะ
ฮะ
มืออื่นเขาดังแล้ว เดี๋ยวยอดไล่ประมาณสักหาเอ่อล้านวิวคุณละ
เออ หาล้านวิว
ปรากฏเลย
อยู่ในหูทอปรากฏกับนี้ปลาตะเพียนแด เมืองนี้อันนี้วางงานอันนี้มาซาน้ำขอดเด้อ
เออ
โอ
ปรากฏเลย
้ ซาในหูทอ หากินกัน
เอา
ง่ายๆอันนี้
วะ
หากินกันง่ายๆหรือหากินกันยากๆกับบอลูได้แบบนี้ อันนี้ปรากฏ
แต่ยากอยู่กว่าน้ำที่แห้ง
มันขอบน้ำที่ละ
โอ้น้ำเคืองขอนทอพี่ ปฏิซาบ่ไป เอ๊ะมันบ่มันบ่ไหลไปลงไปท่วมข้างล่างแล้วบ่นี่ ว่าซากันสองเครื่องเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
นะ น้ำท่วมข้างล่างแล้วคนนี้
เออซากันสองเครื่องเลยพุ่นเครื่องหนึ่งอยู่ข้างในเครื่องอยู่ข้างนอก อ้าว
เออ อันที่สองนิ้วตัวใหญ่
<laughs> โอ้ธุรกิจบ้านนอกยังสู้บ่ได้เลยซ่ากัน น้ำเครื่องคอนทอแป๊บเดียวแห้งละ นี่ปรากฏ
เอาหัวหน้ามา เอามาก่อน
บ่มีน้ำล่ะ มันบ่มีน้ำไปล่ะ
เอ้ย เพียจ้าไม่หอยก็แยกครับเฮ้ยเพีย ทั้งหอยเชอรี่หอยขม
โอ้
เอ้า หอยเชอรี่ก็แยกหอยขมก็หลาย
ตัวน้อยนะนี่
โอ้ยผีปรากฏ พออยู่หลกต้ม จะไปกินน้ำมันหลายเนี่ยกินน้ำมันหลายเดี๋ยวมันเมา <laughs> สะกินตอนมันโหเข่ากับเหลืองเลยเนาะ น้ำในปลาเข่ากับที่แห้งละ
อ๋อ
เข่ามะลิร้อยห้า
ไปลงมาพุ่นเด้อ
เออ
เอาสวิงมาให้เลย
ดันนะพูดแล้วมาพี่
สวิงอันนั้นดิ
ดันนะพูดแล้วมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยมาพี่
ปลาเชื่อมกับมีปลาเนื้ออ่อน
มีหมดเลยให้ปลาเสื่อมกัน แต่ปรากฏอยู่พี่อะไรโตอยู่
นี่
จับปลา โอ้จากคนทุลักทุเลเอาสปอตไลท์บ่ ได้เอาไฟฉายมานำบ่ล่ะ มันมองเห็นบ่ข้างในหั่น เล่นกันในโพรงเลยเว้ย
เอา เออ
เล่นกันในโพรง
ไอ
เฮ้ยตะเพียนตัวนี้ตายแล้วนี่ว่า โอ้ ปรากฏ
ชีวิตบ้านนอก
เออ นี่หาปลากิน ตามธรรมชาติเลยธรรมชาติแท้ๆเลยขนาดน้ำขอดอยู่ใน หูทออยู่ในโพรงในถ้ำกันยัง
บ่รอด
บ่รอดเลย คนยังรอดได้เนาะ
เนี่ย
<laughs> ป่าบ่รอด <laughs> คนยังรอดได้แต่ป่าบ่รอดชักตี
แต่คนรอดบ่ได้ป่ารอด
<laughs> คนรอดไม่ได้ป่ารอด อันนี้แบบใส่ทอใหญ่ไว้ก็ต้องเป็นอย่างซี่ล่ะ โอ้ย
เดินหน้า
เดินนามาแม่นเรื่อยๆมากกว่าพี่จับกัน
เดี๋ยวไม่ได้ต้องงุ้มเท้าไปเรื่อยไง
เอา อย่าเดินแห้งนี่ละเดี๋ยว เพดานมันต่ำ <laughs> อย่าที่ว่าโอ้หัวไปได้อย่างเพดานต่ำแบบนี้ <laughs> เบิ่งเด้อภูมิปัญญา ชาวบ้านแท้ๆเลยนี่ ตาป่าในหูทอ
เอาเปรียบด้วยนี่
เออเอาเปรียบแล้ว
อยู่ในหูทอจังใดก็บ่รอด
<laughs> ถือว่าเอาเปรียบกันเกิน <laughs> เอาเปรียบกันเกินได้นี่แบบนี้ <laughs> มองหาคนจับยังบ่อยากเห็นเลยไม่ได้เอาไฟมา เออ ถือว่า แต่เป็นรถไฟเขาทำก็มืดไปหลาย นาทีละนี่เป็นคน เก็บไปแล้วหอยเฮ้ยเอาให้หมดแล้วเฮ้ยซาแล้ว
โอ้ คือไปเหยียบปลาฝังขี้ดินไหมล่ะหัวหน้า
เออ
แต่ที่บอกว่ากะไลมาเนาะ
ตัวใหญ่ๆก็เหยียบจมไว้เอาแล้วครับแต่ตัวน้อยๆห่วย
เออจับไปเลยที่แบบว่าเห็นยังเนี่ยจับไปเรื่อยมาแล้วเนาะ
ไล่หนีไว้เหรอเนาะ
เออ ที่ไปเห็นยังเอาอย่างใส่หมดเว้ย
บ่เดียวก่อน
เออ โอ้น้ำเครื่องคนทอไว้ภาษา
โอ้ยปลาเสื่อม
แน่นอนเลยเว้ย แต่เสื่อมมีแย่ดิ
เออหลายตัวแล้วปลาเสื่อม เอ๊ะมาจังไดเว้ยปลาเสื่อมปลาเนื้ออ่อน
มันก็ขึ้นมาแล้วขึ้นมาจากคลอง
เออบ่เคยเห็นนานละ
ปลากระเสื่อมปลากดยังมีเนี่ยปลากดมาอยู่ตัว
อืม
ก็ตาย
ไปหน่อยเนาะ
เดี๋ยวมันขึ้นมาในบ่อซ้ายนี่แล้วนี่เอาไปปล่อยแล้วเดี๋ยวมันก็ลงบ่อซ้ายนี่เดี๋ยวก็มาให้เขากินกันอีกตัวน้อยก็ปล่อยมัน เนี่ยมีหลายตัวแต่ตัวไม่ใหญ่นะตัวนี้ทบมือนี่ปรากฏ กดเหลืองด้วยได้ให้หัวใหญ่ก็โตอ่ะเนาะ
อืม
โอ้ เบิ่งเอาเด้อ
กันไปก่อนอีกกระทอก
<laughs> รู้สึกว่า
เออเออเอออยู่
โอ้ยหอยเสียบ
รู้สึกว่ามืดตึบ
หอยเสียบ
บอกแล้วว่าให้เอาไฟ ให้เอาไฟฉายมาน้ำบ่เอา ที่จับทั่วบ่บัดนี้
ที่แรกคิดว่าจะมาหาปลาซิวกุ้งนะ
อ๋อ
นะตายหาแล้ววิทไปวิทมาเจอแต่ปลาใหญ่ๆ
ปฏิวุก็ไม่ได้เรียก
เอ้ยนี่แหละมื้อนี้ เมาอีก ต้มต้มปลากดกับปลาตะเพียนกับเมาอีกแล้ว
ไปเดี๋ยวเก็บตกตามหลังไปหัวหน้าเจ้าไปเรื่อยๆ
เออ ปลาฉลาดก็หลายเด้ ฟักแล้วก็เห็ดแม่นลูกชิ้นทั้งก้างไว้บ่ปลาฉลาด เอาเฝ้ามาเด้ทางนี้น้ำมันซึมไปเรื่อยเว้ยเฮ้ย ออกใต้ซ้ายพุ่น น้ำมันซึม โอ้
นี่ นี่ตรงไหน โอ้
เบิ่งเลิกว่าเสียวกันเกลี้ยงกินน้องเอ้ยปลา
น้ำมันแห้งโยนผ่านกระสอบทรายมาได้เนาะ
ทั้งปลาทั้งหอย
น้ำมันแห้งแล้วนี่ผ่านกระสอบทรายลงมาหอดพี่
อยู่แห้งแล้ว มาแต่ละทีกระสอบทรายเขาอยู่ใน พุ่นหมดละ
อืม ตกใจนึกว่าหัวเต่า
จับ
พุโพพุโพอยู่เลยได้กระสอบทรายบิดแห่งแล้ววัตภาพมาท่าน
โอ้ สภาพคือ <laughs> สภาพจริงๆคือบ่ล่ะเฮ้ยนี่มันสร้างเหยียบกับมีที่รู้ว่าปรากฏวะนะอันนั้น
เออ
อัน เอ
บอกหอยบอกเฮยบ่เอาเลยบ่
บ่เอาแล้ว
ได้ปลาลืมเขาห้องได้อย่างที่ว่าได้เต่าลืมหมาเนาะ
มันน้อยไง
<laughs>
ถ้าเกิดมันใหญ่ก็จะเอาอยู่หรอกที่เก็บเอาอยู่หอย
เฮ้ยนี่นี่ตรงเนี่ยนี่เอามันไปน้ำนี่ให้ซะละเนี่ยปรากฏเนี่ย
ไป
เอาเบิด
สั้นสองเสาตามหลังบ่ต้องว่ามีรอด
อืมพอดีละ
ฮะ
เอากันเที่ยวเดียวเลยว่าเฮ็ดกันง่ายๆเออ
เออ อืม เออเอารอบเดียวจบเลย
โอ้ถลายรอบก็บ่ไหวกันนี่
มันบ่มีไอ้นี่ไอ้เอาได้ไงมดแทบบ่มีขี้ตุ่ม
<laughs> นี่โตนึงเอาพอดีเลยมาขึ้นทางนี้ล่างทางนี้เรา
ที่เรียกว่าเจ้าแหมาลากเอาได้นี่
อืม
โอ้ซาที่อ่ะ
แม่เกือบเสียท่าเนาะ
เฮ้ยซาได้ที่ก็ดีแล้วเดี๋ยวต่อไปเขาก็ซาได้อีก
ที่เนี่ยมึงเสียโจทย์ละ
<laughs> ปีนึงจะซาทีหนึ่งนี่จะไปซาพั่มเพื่อล่ะ
โอ้ขาความเบื่อจะเอามาแต่ไหนมันแท้
ตรงนี้หรอกทั้งนี้จะไปคุยเดี๋ยวน้ำเขาไหลไปหมด <laughs> เอา
ข้อบ่มีเลยว่ะมีข้อหน่อยอยู่สองตัว
เพิ่น
คุย
เอ้ยได้พวกนี้ก็พอแล้ว
อ่า
คุณ
เอา
โอ้คุณน่ะปรากฏ
เบิ่งหน้าคนจับเนี่ย
โอ้ จับเอาล่างก่อนพุ่นแหวกแหวกว่าเข้าเขาก่อน เดี๋ยวทางนี้ก็ทางนี้นี่นี่นี่ทางนี้ เฮ้ยเฮีย ทางนี้บอลไว้หูหูสิ
หิวว่ะ เกือบคอใหญ่หมดอยู่นี่นี่
โอ้ โห เดี๋ยวรุดตูด บ่ให้ล่างมองนี่บ่ล่างไว้ทีแรกนี่ มีหนองบ่มีหรอกอยู่พ่อใหญ่
เอ้ย หมดแล้วครับ
เอานี่โอ้นี่ปลาหมอ
ทำเมือง
มาไปทั่ว ปลาขึ้นมาจากห้องจากคุณล่ะ บ่แต่ปลาตองเยอะเว้ยโอ้หมาเขาที่มึงนี่ ปล่อยไว้มาจากไอ้ป้าบัวบอกโจ้คนนี้แต่ก่อนนี่
เอาเมียเอาไปเมีย
บ่เอาหรอก <laughs> อย่าไปเฮ็ดหยังเนาะ มันตัวน้อย โอ้ยได้สี่กดเนาะ โอ้นี่กดใหญ่ด้วยเว้ยอันนี้หากดด้วย
พูดอีกพูดอีกสี่อีกสามมั้งปรากฏ
เออ พอเลย เฮ้ยนี่อีกนี่อีกกดหนึ่ง
ตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพวกนี้มาออกแล้วเฮ้ย
ว่าท้าย
รถ
นี่นี่สมองยังทาง
นี่เนี่ย
อืม
ไอ้นม โจเนี่ย หมอน้อย โอ้ยหมอน้อยล่ะ
น้อยกว่าโตมันนั่นนี่ โอ้โคตรเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ จักสิไปเฮ็ดทะเลกินปลาได้ยาบัดนี้
โอ้กินบ่เบิด
เฮ้ยโอ้เฮ้ย
พุ่นมาอีกแล้วกินบ่เบิดพุ่น
โอ้ยเนื้ออ่อนให้ตายยังวะนี่
เอาไปกะ ในห้อง
อยากได้อยู่ให้
ใส่ถุงเนี่ยถุงหน่อย ไปปล่อย
ตายยังรู้ล่ะ
ปล่อยบ่
จะไปปล่อยบ่อต้นมะพร้าวนี่
โอ้
เออ แต่
เดี๋ยวนะ
เอาแต่เนื้ออ่อนเลยปรากฏไม่ต้องเอาแล้วปรากฏแค่ปล่อยไว้แย่แล้วมันบ่อยู่
ปลาเสื่อม
โอ้โห
ปลาขาวดิ
มาแต่เสียวนี่
เนี่ย
ตาเอาแล้วน้ำก็เต็มท่อพุ่นเด้อ
ฮะ
ปลาขาววะดิ
ปลาข้าวปลาข้าวเอ้ยโอ้ยตัวนี้
เนี่ย
เฮ้ย
หลายตัวนี่
โอ้ลูกน้อยมันเนาะมาแต่เสียวไว้ปลาเนื้ออ่อนนี่
จังว่าล่ะบ่เคยเห็นนานล่ะ
ว่าหันสิเฮ้ยปลาดุกอยู่เสียกินนี่ ปลาดุกออกยัง
ลูกน้อยอ่ะเดียว
เออ
ก็จะบ่รอดสมบูรณ์เลย
บ่ออกแล้วบ่
นี่
น้อยกว่าสวิงอีกนี่เด้
เออ
จับออกไปกันที่กลางเอาที่กลางไปซะ
เออเนี่ยเอาไปเลย
ไปดู
จับใส่ใส่
ลูกน้อยเนี่ยปล่อยบ่
จับใส่อยู่เองนั่นแหละ
เอ้ปลาหมอบ่มีเนาะ
อืม
นี่เอาไปปล่อยน้ำนี่
เฮ้ยบ่เอา โถอย่าลงบ่อควรได้เรื่อง
ปลาเออเออนั่นน่ะดิ
ขอหน่อย
ขอหน่อย
ผักอันนี้เอาอยู่ผักนี้
โอ้ยปลาตะเพียนปลานี่
เอาไปล่างก่อน
ไปล่าง
เออหมดทีนี้ บ่ได้เห็นเพื่อนเอ้ยนี่ตัวเงา
พูดน่ะปลาปลาปลาสิตายแล้ว โอ้ปลาหมอปลาหมอน้อยบ่มีเนาะ
โอ้ ปลา
ไปใส่การ
มาเสร็จนี่
นี่ดิ กลาง
เอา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 ให้กู
ยังบ่ตาย
โอ้ปลา
เถื่อม
แต่ปลานั่นไม่ต้องให้เด้
เสื่อมนะปลาเสื่อมเนาะ
มันจะตาย
แต่ปลานั่นไม่ต้องให้กูกูว่าเอาปลานั่นกูจะเอาไปปล่อยบ่กูละ
ย่อมึงนำบ่เนี่ย
อืม
นั่ง
เอา
โอ้
ตั้งเหยียบ
โอ้ยเอาอีกตัวน้อยตัวน้อย
ตั้งเหยียบ
ตั้งเหยียบอะสิกา
ผู้ปรากฏมาแต่ไสวะ
นี่เดี๋ยว
มันก็ขึ้นมานี่ละ
แต่ตกเบ็ดบ่เห็นมี
มัวจะวางแผนกันอยู่เนาะบอลกระตือรือร้นกันสักทีหนึ่ง
อืม โอ้ยก็ดีก็บ่ซาเด้เนาะ
ย่อถ้าเกิดถ้าเกิดว่า
ไป ไปปิดคลิปไปแค่นี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณบ๊ายบาย
ตั้งเหยียบเอาไปมันก็จะบุคูกัน
เออบ๊ายบาย
แม่บุคอน้อยสองตัวเฮงเดี๋ยววะตื้อ
โย่คนน้อยก็ โยนลงพุ่นทุ่งนาพุ่นโยนลงบ่อไอ้พุ่นเดี๋ยวมันใหญ่แล้วเดี๋ยวมาตกเอาพุ่นบ่อทรายพุ่น
อยู่ไปยุนใส่สั่งอตื้อไว้ดีกว่า
เนี่ย
เออ